ทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบคุณพี่สาวเอามะม่วงหาวมะนาวโอ้โหมาหงให้นะคะ วันนี้ เอฟ ซี ใครบ้างคะเนี่ย เอฟ ซี เอ่อน้องตรี น้องไผ่ คุณฝน น้องแก้ว ไหน เอฟ ซี สาลี่เนี่ยเอาขนมมา ขอบพระคุณนะคะ วันนี้รู้สึกดีใจมากๆนะคะ ที่ได้มีส่วนร่วมนะคะในการมาในครั้งนี้นะคะ Network on Tour นะคะ เมื่อสักครู่นี้เป็นบทเพลงเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสนะคะ ขอฟังได้ที่ลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม นะคะ ลูกทุ่ง Network เก้าสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะ มีดีเจหล่อๆสวยๆนะคะ ที่จะเปิดเพลงให้ฟังนะคะ ทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังบทเพลงใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เวทีนี้เป็นเวทีแรกเลยนะคะ ชื่อเพลงคำสัญญาที่ม้าหินอ่อนนะคะ กับค่าย เอ็กซ์ ไฟว์ Entertainment นะคะไหนขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแดนเซอร์สักครั้งสิคะ ชื่นใจมากเลยค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่สาลี่เดินเข้ามา เอฟ ซี น้องตรี เอฟ ซี น้องไผ่มากันตั้งแต่แรกๆเลยเนาะ นั่งทำใจแข็ง ที่ม้าหินอ่อน ลมเย็นตะวันร้อนร้อน เธออ้อนคอนอนนุนตัก ใจหนึ่งขัดขืน อีกใจฝืนยากยิ่งนัก แกล้งเพลอให้เธอหนุนตัก พรอดรักจนมืดสนิท ขอบคุณค่ะ แต่เธอขอหอม ฉันยอมไม่ได้ เห็นดาวจ้องมามากมาย เชงชัยเอ็นกายเปื้อนบิด เธอจับมือขวา ไปแนบอกซ้ายจนชิด เคลิ้มเคลิ้มจะลืมปองปิด โดนเธอหอมก่อนไปสู่ งาน ฉันรักเธอ รักเธอไม่คิดชีวิต เชื่อใจสนิท ไม่คิดเชื่อใครทั้งนั้น ไม่จริงใช่ไหม ที่ใครว่าเธอลืมฉัน สาธุคำคนพูดกัน ให้มันเป็นแค่ลมปาก แกล้งท ใจแข็ง ที่ม้าหินอ่อน กลัวเธอแอบไปคบซ้อนโดนอ้อนจนใจเสียหลัก สาวนาคนนี้ซื่อตรงมันคงไม่รัก รอวันเธอมาหนุนตัก บอกรักที่ม้า หิน อ่อน ญาติดื่มน้ำ ฉันรักเธอ รักเธอไม่คิดชีวิต เชื่อใจสนิท ไม่คิดเชื่อใครทั้งนั้น ไม่จริงใช่ไหม ที่ใครว่าเธอลืมฉัน สาธุคำคนพูดกัน ให้มันเป็นแค่ลมปาก แกล้งทำใจแข็ง ที่ม้าหินอ่อน กลัวเธอแอบไปคบซ้อนโดนอ้อนจนใจเสียหลัก สาวนาคนนี้ ซื่อตรงมันคงไม่รัก รอวันเธอมาหนุนตัก บอกรักที่ม้า หิน อ่อน